สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่บิวตี้นะคะ ก็จากครั้งที่แล้วเนาะพี่บิวตี้เคยพูดถึงเกี่ยวกับการวินิจฉัยแยกโรคเนาะเกี่ยวกับ เอ ซี เอส วันนี้เนาะก็จะมาพูดหลักการเนาะของ MONA ให้ฟังเนาะซึ่งอันเนี้ยต้องบอกว่าออกข้อสอบบ่อยมากแล้วก็ออกตลอดทุกปีนะคะเนาะอ่าก่อนอื่นเลยเนาะก็เปิดไปหนังสือของพี่บิวตี้นะคะ เปิดไปที่หน้าสี่เนาะอืมซึ่งอ่าพี่บิวตี้ก็จะเขียนหลัก MONA ไว้ให้เนาะอืมก็ตรงตัวเลยเนาะไปดูกันเนาะว่ามีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวพี่บิวตี้เอาให้ใกล้ๆเนาะก็ อย่างแรกเลยนะคะก็คืออ่า MONA เนาะถ้าสะกดเป็นก็คือจะเป็น M O N A ก็ตรงตัวเลย M M มาจากอะไรคะพี่บิวตี้ M มาจากมอร์ฟีนค่ะ ส่วน O O มาจากออกซิเจน N N มาจากไนโตรกลีเซอรีนหรือว่าไอโซดิลเนาะที่หลายคนรู้จักกันเนาะแล้วก็ A A ตัวสุดท้ายมาจาก เอ เอส เอ เนาะอืมส่วนใหญ่แล้วมันจะรวมถึง เอ เอส เอ กับ Plavix หรือว่า clopidogrel เนาะ ก่อนอื่นเลยเนาะต้องบอกว่าทุกตัวเนี่ยมีความสำคัญหมด แต่ว่าเวลาถามในข้อสอบเขาก็ชอบถามเราเนาะว่าแบบเอ้ยข้อใดสำคัญที่สุดพี่บิวตี้แบบอุ้ยค่อนข้างไม่ชอบเลยเนาะแต่ถ้าลองไปวิเคราะห์ทีละตัวเนาะอ่ะอย่างเช่นตัวแรกเนี่ยมอร์ฟีนเนาะส่วนใหญ่ จะให้เป็นอันดับสุดท้ายเนาะส่วนใหญ่ก็เวลาเจอคนไข้ที่มีอาการเจ็บแน่นหน้าอกอะไรเงี้ยอ่าเริ่มแรกเราอาจจะยังไม่คิดถึงมอร์ฟีนเนาะอืมแต่ว่าอ่าในกรณีที่ผู้ป่วยเจ็บหน้าอกก็คือสามารถให้ได้เพราะว่ามันลดอาการปวดเนาะแล้วก็ต่อไป O O คือออกซิเจนเนาะก็คืออ่าปกติในปัจจุบันเนี่ย ในประเทศไทยเนาะเขาก็จะประเมินออกซิเจนก่อนก็คือออกซิเจน sat เนี่ยถ้ามันต่ำก็ต่ำกว่าปกติเนาะถึงอาจจะให้อืมแต่ถ้ามันอยู่ในเกณฑ์ปกติเนาะอาจจะยังไม่ต้องให้เนาะอืมซึ่งเกณฑ์ปกติของเราแล้วก็ใช้ประมาณอ่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะอืมถ้าน้อยกว่า เก้าสิบห้า ก็อาจจะ support ออกซิเจนไปเห็นไหมว่าสองข้อแรกมันยังไม่สำคัญถูกไหม ก็อย่างที่หลายบอกแหละว่าเราต้องดูบริบทของโจทย์เนาะว่าเอ้ย เราจะเลือกอะไรเนาะเพราะเขาถามว่าข้อที่สำคัญเนาะอ่ะต่อไปดูตัวที่สามคือตัว N อ่ะตัวนี้เริ่มสำคัญมาแล้วเนาะ N ก็คืออ่ะย่อมาจากไนโตรกลีเซอรีนเนาะหรือที่เราเรียกกันว่าไอโซดิลก็คือจะเป็นยาอมเนาะที่ผู้ป่วยโรคหัวใจเนี่ยสามารถพกติดตัวได้นะคะปกติแล้วเนาะเขาจะอมอ่า sublingual เพราะว่ามันละลายได้เร็วเนาะแล้วก็สามารถช่วยบรรเทาอาการเจ็บแน่นหน้าอกได้เนาะต่อไปตัวสุดท้ายเลยคือ A A คือ เอส เอ ปกติแล้วเนาะอ่าเขาก็จะให้ในผู้ป่วยที่มีอาการเจ็บแน่นหน้าอกเนาะก็คือ เป็นการให้ยาไปเนาะเพื่อขยายหลอดเลือดเนาะอืมแล้วก็ ในส่วนของ เอ เอ ส เอ เนี่ยมันจะไปกระตุ้นเนาะไม่ให้มีการเกาะกลุ่มของเกล็ดเลือดเพิ่มเติม เพราะว่า เอ เอส เอ กับ Plavix หรือว่า clopidogrel เนี่ยมันอยู่ในกลุ่ม anti platelet anti แปลว่าไม่ใช่ไหม anti แบบ platelet คือไม่ให้ platelet มันมาเกาะกลุ่มเกาะตัวอืมแต่ว่าบริบทอะสองอันนี้มันจะแตกต่างกันเนาะระหว่าง N กับ A N N คือ Isordil ใช่ไหมที่บอกไปเมื่อกี้อืม Isordil ตัวนี้จะช่วยในการขยายหลอดเลือดเนาะทำให้อ่าสามารถมีเลือดไปเลี้ยงหัวใจเนาะในส่วนที่ขาดเลือดได้เนาะณจุดจุดนั้นพี่บิวตี้คิดว่าตัวที่สำคัญที่สุดเนาะก็คือ ยาขยายหลอดเลือดอืมหรือที่เรียกว่า Isordil เนาะหรือที่อ่าเรียกว่าไนโตรกลีเซอรีนนี่แหละ ที่บิวตี้บอกเลยเนาะเราต้องดูบริบทของโจทย์อีกทีนึงเนาะอืมเราถึงจะฟันธงได้ว่าอาการคนไข้อะเป็นแบบนี้แบบนี้เราถึงจะเลือกอันนี้เนาะแต่ถ้าสำหรับที่บิวตี้คิดเลยคือสองอันที่สำคัญที่สุดเลยก็คือจะเป็น N กับ A เนาะอืม N ก็คือไนโตรกลีเซอรีน A ก็คืออ่าพวกให้ antiplatelet เนาะก็คือพวก เอ เอส เอ อ่า Plavix หรือว่า clopidogrel อืม ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมแล้วก็รับฟังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า